คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการลดใช้สารเคมีในการเกษตร และหันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ โดยมีตัวอย่างคือชุมชนบ้านหนองอ้อ ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีแห่งความยั่งยืน เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีของคนไทย จำนวนผู้ป่วยจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรในประเทศไทย 4 ปีย้อนหลัง ปีพุทธศักราช 2559 มีผู้ป่วย 4,876 ราย ปีพุทธศักราช 2560 มีผู้ป่วย 4,916 ราย ปีพุทธศักราช 2561 มีผู้ป่วย 4,736 ราย และปีพุทธศักราช 2562 มีผู้ป่วย 3,067 ราย มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ถ้าผู้คนหันมารับประทานผักอินทรีย์
แล้วผักอินทรีย์มันคืออะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ เราไปหาคำตอบกันดีกว่า สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่ผักอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วผักพวกนี้มาจากที่ไหนบ้างเหรอคะ บ้านหนองอ้อ ด้านในนี้ใช่ไหมคะ ใกล้ๆนี่เอง เราไปดูกันเถอะค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนหนองอ้อ ชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีสู่ความยั่งยืนค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมเกษตรอินทรีย์นะคะ เรามาฟังแนวคิดการเกษตรจากผู้ใหญ่บ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน ช่วยเล่าแนวคิดการเกษตรของหมู่บ้านนี้หน่อยได้ไหมคะ จากการสัมภาษณ์พ่อหลวงบ้านถึงแนวคิดทางการเกษตรของชุมชนบ้านหนองอ้อทำให้ทราบว่า ชุมชนบ้านหนองอ้อเป็นหมู่บ้านหลักส่งเสริมการเกษตร โดยปลูกผักตามฤดูกาลเพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งสารเคมี และยังยึดมั่นในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกแค่พออยู่ พอกิน เมื่อเหลือก็จัดจำหน่ายหารายได้เข้าครัวเรือน งั้นเราไปดูการเกษตรในชุมชนบ้านหนองอ้อกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่ผักอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ผักอินทรีย์เจ้า
จากการสัมภาษณ์คุณป้ามีการปลูกผักอินทรีย์ โดยคุณป้ามีการปลูกกะหล่ำ ผักปลัง ผักชี ผักกาดแก้ว มะเขือม่วง และบ้านคุณป้ามีการทำน้ำเต้าหู้ จึงนำกากเต้าหู้ที่เป็นโปรตีนมาบำรุงดิน เพื่อเพิ่มไนโตรเจน และมีการใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยคอก โดยเราจะพาไปดูวิธีการทำปุ๋ยคอกกันค่ะ คุณลุง มาค่ะทุกคนเราเจอคุณลุงกันแล้ว สวัสดีค่ะ จากการสัมภาษณ์คุณลุง สวนของคุณลุงมีการทำปุ๋ยคอก โดยมีส่วนผสมจากมูลแพะ มูลไก่ ฟางเน่า แกลบดำ ผสมกัน และสามารถใช้ได้เลยค่ะ ชุมชนบ้านหนองอ้อมีรูปแบบการเกษตรที่ยั่งยืน ซึ่งเริ่มจากตัวผลผลิตที่เป็นผักอินทรีย์ โดยมีการบริโภคในครัวเรือน จากนั้นนำออกมาจำหน่าย จึงส่งผลให้ตัวของผู้บริโภคมีสุขภาพที่แข็งแรง และเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะเหลือเศษผัก โดยตัวชุมชนนั้นมีการนำเศษผักพวกนั้นไปเป็นอาหารสัตว์ หรือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ซึ่งปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกนี้เอง เป็นวิธีการบำรุงดินให้ดินมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมกับการปลูกพืชในครั้งต่อไป ตอนนี้เราก็คงได้คำตอบแล้วนะคะว่าผักอินทรีย์คืออะไร และเราก็ได้รู้ว่าการทานผักอินทรีย์ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ผักอินทรีย์มีประโยชน์หลากหลาย เช่น สุขภาพร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเยี่ยม ลดการใช้ยาฆ่าแมลง ช่วยรักษาสภาพแวดล้อม และเสริมสร้างนิสัยรักสุขภาพให้คนในครอบครัว ทุกคนเห็นกันแล้วนะคะว่าผักอินทรีย์มีประโยชน์มากมาย พวกเราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันมาสนใจการปลูกผักอินทรีย์เพื่อสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านหมู่บ้านอยู่แล้วอะ
น้ำเจ้ากับมจวแล้วเต็ม